ที่อีกหนึ่งข่าวนะคะนี่ก็เพิ่งเป็นคุณแม่ป้ายแดงเหมือนกันค่ะแต่ว่าโอ้โหบุญหล่นทับคุณลูกละสิ
หืม
คุณลูกเนี่ยได้ข่าวมานะคะว่าได้ค่ารับขวัญเนี่ยหลักร้อยค่ะแต่ไม่ใช่ร้อยธรรมดานะคะร้อยล้านค่ะ
ร้อยอะไรจ๊ะ จริงเหรอ
ใช่ลูกสาวคุณแอฟนั่นเองนะคะไปติดตามในข่าวนี้เลยค่ะ เป็นคุณแม่คนสวยนะคะที่ขยันมากๆเลยค่ะสำหรับคุณแม่ป้ายแดงนะคะแอฟทักษอรค่ะล่าสุดแอบหนีลูกสาวน้องปีใหม่วัยหนึ่งเดือนนะคะเก้าวันเนี่ยออกงานอีเวนต์รับทรัพย์เลยนะคะแม้ว่าจะห่างจากลูกแค่ไม่กี่ชั่วโมงค่ะก็เอ่ยปากบอกว่าคิดถึงลูกสาวซะแล้วค่ะแล้วก็ยอมรับนะคะว่าที่บ้านเนี่ยค่อนข้างเห่อหลานค่ะแต่ว่าก็ปัดกระแสนะคะที่คุณปู่คุณย่าเนี่ยเปิดบัญชีรับขวัญหลานเนี่ยมูลค่าหนึ่งร้อยล้านบาทเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าก็ตอนนี้ก็เผยว่าพัฒนาการเนี่ยดีค่ะเลี้ยงง่ายลงมือเลี้ยงเองด้วยตัวเองด้วยนะคะเหนื่อยแต่ก็มีความสุขค่ะ
ก็เลี้ยงง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ คือ ก่อนหน้านี้อาจจะไม่ใช่เขาเลี้ยงยาก เพียงแต่ว่าเรายังไม่ยังไม่ชินยังยังไม่ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันตอนนี้ก็เลยรู้สึกมีความเข้าใจกันมากขึ้น
อืม ยังไม่ชิน
สื่อสารกันได้ง่ายขึ้นเราก็เลยอยู่กันง่ายขึ้นค่ะประโยคคลาสสิกของทุกคนที่ที่เคยพูดกับเราคือว่าเหนื่อยแต่มีความสุข
อืม เป็น
อันนี้มันมันเกิดขึ้นจริง ๆ ค่ะ คือเหนื่อยมากจริงๆนะคะ ช่วงอาทิตย์แรกที่กลับบ้านเนี่ยค่ะ มันจะเป็นอีกอีกบรรยากาศหนึ่งคือเหนื่อยกว่าที่ตอนที่เราเพิ่งคลอดและอยู่ที่โรงพยาบาลคือเราดูแลลูกเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม คือเลี้ยงเองหมดเลย
ช่วงกลางวันมีพี่เลี้ยงคอยช่วยค่ะ แต่ว่า ให้ช่วยเท่านั้นคือจะไม่ให้ใครเลี้ยงค่ะ ก็ก็จะเลี้ยงเอง แล้วก็กลางคืนนี่คือเต็มเต็มกลางคืนนี่ <laughs> ก็ก็จะมีคุณสงกรานต์ช่วย ช่วงอาทิตย์แรกที่กลับบ้านเนี่ย อันนี้คือเลี้ยงเองเต็มเต็ม
อืม
เจ็ดวันแรกนี่แอฟลงมาเลย สามสี่ กิโลอะค่ะ
อืม
คือลงเท่ากับตอนที่คลอดนะคะ ตอนคลอดลงไปสี่กิโล แล้วพออาทิตย์แรกก็ลงไปอีกสี่เลย อย่างรวดเร็วไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ
อืมขึ้นมาเท่าไร ขึ้นตอนแรก ตอนแรกขึ้นมาเท่าไร
น้องดูเป็นเด็กแบบอารมณ์ดีไหมคะว่าดูในรูปแบบดูขี้เล่นแบบ
ขี้เล่นค่ะ ขี้เล่นแล้วก็ ดูแก่นๆนะ <laughs> คืออาจถ้าไทยจะได้ character คุณพ่อนะตอนนี้นะคะ ตอนนี้ ตอนนี้ยังอยู่กรุงเทพค่ะ ยังไม่ได้ไปเขาใหญ่อะค่ะ อาจจะอยากไปอยู่ที่นู่นค่ะ เพราะว่าอากาศดีแต่ว่าช่วงนี้ก็รอเรื่องฉีดวัคซีนให้ครบก่อนค่ะ
ค่ะมันมีกระแสข่าวมาว่าทางคุณปู่คุณย่าเปิดบัญชีรับขวัญหลานร้อยล้าน
โอ้โห สาธุ
มี มีไหมคะ
ค่ะ
ฮะ
มีไหม?
มีไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปกลับไปถามกันค่ะ เดี๋ยวต้องกลับไปถาม
พูดเกินเกินไว้บ้างคะว่าจะเปิดบัญชีให้หลาน
ได้เออแบบเออให้หลาน
เดี๋ยวต้องให้ปีใหม่กลับไปทวงค่ะ ก็คือให้ตามพิธีการปกติอะค่ะ ตอนเอ่อ เข้าบ้านครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็จะมีแบบเงินขวัญถุง
อืม
มีสวมสร้อยทองให้ให้หลานอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็เป็นธรรมเนียมไทยทั่วๆ
อืม
แต่อาจจะไม่แบบเฉียดร้อย
ไปค่ะ
มันถึง ร้อย ล้านตามข่าว
ล้านอะไรอย่างงี้
อ๋อ
ไหมคะ?
ไหมคะ
อ๋อคงคงไม่อะค่ะ
เรื่องเรื่องของการบอกว่าอยากมีต่อเลย
เออ
เออจะให้พักแค่สี่เดือนใช่ไหม
อา จะมีต่อเลยไหมคะ? <chuckles>
จะให้ทาจุดจีน โอ้โห ยังไงก็พี่ พร้อมท้องนะคะแต่พร้อมเลี้ยงนี่ไม่แน่ใจเพราะว่าตอนนี้ก็ยังยังต้องทุ่มเทให้กับน้องปีใหม่อยู่ค่ะอ่าอีกคนก็คงอยากมีผู้ชายค่ะจะได้ครบค่ะ
อืม อืมคือจะมีจะมีแค่สองคน
ค่ะ ก็เอาให้ชัวร์ก่อนว่ามีครบแล้วเดี๋ยวที่เหลือก็จะได้แบบฟรีสไตล์
ค่อยว่ากัน
ถ้างานละครแบบคืองานต่อเนื่องยาวก็ก็อาจจะต้องพักยาวสักนิดนึงเพราะว่าเราก็อยากดูแลลูกเองอะค่ะก็เดี๋ยวดูตามสถานการณ์อีกทีนึงแต่ว่าถ้าเกิดเป็นงานระยะสั้นอะไรตอนนี้ก็ก็ทำได้ค่ะ
อืม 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 อืม
ขออนุญาตลูกมาแล้วค่ะ <laughs> สั้นๆไปได้แม่ไม่หายไปนาน
อืม นะ
ก็เห็นว่าณตอนนี้จะมีกำหนดฉายน่าจะช่วงกลางปีนี้ค่ะแอบลุ้นค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็ได้ไปถ่ายมาแล้วก็เห็นท่านก็มีถ่ายเพิ่มเติมเพื่อความสมบูรณ์ของหนังนะคะมาเรื่อยๆก็ก็เลยทำให้ตื่นเต้นคืออยากให้ฉายเร็วๆเพราะอยากดูด้วยค่ะ
อืม
เชื่อได้ว่าตอนนี้คนทั้งประเทศก็รอชมภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชภาค หก อยู่เหมือนกันนะคะไม่ใช่แค่คุณแม่แอฟคนเดียวแน่นอนค่ะ
เป็นคุณแม่ที่กลับเข้าสู่โหมดปกติได้เร็วมาก
จะต้องทำบ้าง
จะรอดู
โอเคเลย
<laughs>
เลี้ยงเองนี่ลงนี่แปดโลแล้วใช่ไหมเมื่อกี้นี้เบ็ดเสร็จ
ไม่ อย่าอย่าเลี้ยงเองเลยอยากช่วยเลี้ยง <laughs> อันนี้กลัว
โอเคแล้วเดี๋ยวเอามาที่สตู
ค่ะ
นะคะช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมานะคะกับผลงานใหม่ของ เอ็ม ซี มงค่ะหลังจากที่ผ่านเรื่องราวข่าวเช้ามามากมายกับ Soul Insight นะคะเดี๋ยวติดตามว่าข่าวเด็ดเขาจะเป็นยังไงบ้างค่ะ